Info Bells.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. From old friends and new.
วันนี้เมื่อ 7 ปีที่แล้วเวลา 2 ทุ่ม 27 นาทีเป็นวันที่ วินลืมตาดูโลก วันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2557 ขอบคุณแม่เปรี้ยว ขอบคุณพ่อเอกที่ให้วินเกิด วินจะเป็นเด็กดี เป็นคนดี มีน้ำใจ ซื่อตรงให้เหมือนกับชื่อ
Info Bells.
อาชวิน แปลว่าผู้ซื่อตรง เรามาร้องเพลงกันเถอะ Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to me.
Happy birthday to dear one.
อร่อยมากเลยค่ะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ตามชมคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้วินด้วยนะคะ สวัสดีครับ
Old friends.